บ่ได้เลยเนี่ย น้ำหมดเลย หัวนี่หมดเลยเนี่ย น้ำท่วม น้ำนี่หมดเลยเนี่ย
นี่ไม่อยากจะเห็นเป็นคน
นี่วิดพื้นที่เคยลงไปเหยียบ เหยียบไม่ได้แล้ว
เหยียบไม่ได้ก็บ้าแล้ว
พื้นที่ลงจากตรงนู้นนู่น
ไม่เห็นเด็กมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ลงมาตรงนู้นเนี่ย ลงมาตรงนี้
ไม่เห็นเด็กมันอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เดินเดินไปเล่นอย่างเงี้ย
นี่ดูทางโน้นที่มันลง
เดินไปเล่นตรงนี้
น้ำมันจะไหมทางโน้นอ่ะ
ไม่เห็น
เอ๊ะมันลงไปเล่นได้เนี่ย
เหยียบไม่ได้แล้ว
Go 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 go
โอ้ ลงมาดิ
เอาละครับหน่วยกล้าตายลงไป
ลงตรงไหนไอ้ ไม่รู้
ไขไหลไปเดี๋ยวถ่ายไปให้ ไขไหลเดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐานไงวะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับโม เลื่อนเบาเลื่อนเบา มันเลื่อนเบาเข็มตรงนั้นนะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยพี่วุฒิลงนะ
เอ้ยเนี่ยเกาะได้เท้ายังดีอยู่
เฮ้ยไม่ลื่นไม่ลื่นพี่ ระวังลื่นเลยครูเพราะถ้าต้องยกขึ้นสูงก่อนนะ วัดดีดีสิ
เดี๋ยววะเนี่ยลื่นลงไป เอ๊ะมันลื่นไหมเนี่ย
ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่นต้องก้าวข้ามมา
อย่างเงี้ยลื่น
ไม่ลื่น นี่ ไป
เป็นไงครับน้ำเย็นเย็น เฮ้ยลื่นไหมเนี่ย วิดีโออยู่อะวิดีโอ
พี่จะวิ่งตรงไหนเนี่ย
หนึ่ง 2 3